สวัสดีกันรอบเช้าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับช่องสาวน้อยบ้านนาอีกแล้วค่ะ วันนี้สาวน้อยพามาทำอะไร เมนูตอนเช้านะคะ เมนูตอนเช้าค่ะ ก็คือ นึ่งปลา นึ่งปลานิลนะคะ ผักก็จะมีกะหล่ำ มีกะหล่ำ กะหล่ำ กะหล่ำ ก็จะใส่ตะไคร้แล้วตัวนี้ ผักก็ไม่เยอะนะคะ ผักไม่เยอะ วันนี้จะนึ่งปลาค่ะ เมนูนึ่งปลานะคะ เป็นยังไงบ้าง เป็นตาแซ่บบ่จ้า ทำให้กินนำกันเด้อพี่น้อง ยามเช้ากะนึ่งข้าวแล้ว ก็สิฟ้าวเฮ็ดกับข้าว เตรียมไปวัด ยายสิไปวัดซุมื้อเนาะจ้าเนาะ พบพ้อกันอีกแล้ว ถ้ามากินนำกันเด้อจ้าเด้อ นึ่งปลานิล รอบเช้านึ่งปลานิล เดี๋ยวสิเอาใบแมงลักมาใส่รอบสุดท้ายเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวมันสิเปื่อย กะว่าปลาสุกแล้วก็จั่งค่อยเอาใบผักอีตู่มาใส่ ผักเฮาก็สิมีกะหล่ำ ผักคันจอง แค่นี้แหละ บ่มีผักหลายเนาะจ้าเนาะ เอาจั่งค่อยทำมากินนำกันเด้อ ให้มันสุกก่อน ให้มันสุกก่อนเนาะจ้าเนาะ นึ่งผัก เอ้ย นึ่งปลานี่ต้องใส่ผักหลายๆ มันถึงจะแซ่บเนาะจ้า ปิดรอ เดี๋ยวก็สุก ถึงมาเบิ่งอีกเนาะจ้าเนาะ หลังจากที่นึ่งปลาแล้วมันก็สุก สุกเรียบร้อยนะคะ ใครสนใจกินข้าวรอบเช้า มาเด้อจ้า บัดนี้นึ่งปลา นึ่งปลาสุกเรียบร้อยนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วจ้า แต่แซ่บบ่ นึ่งปลานิลใส่ผักกะหล่ำ ใส่ผักคันจอง แบ่งใส่จานเรียบร้อย มายกเอาเลยค่ะ สุกแล้วนะคะ สุกแล้วค่ะ สุกแล้ว พร้อมรับประทานค่ะ คลิปนี้บ่มีหยังหลาย แนวกินรอบเช้าก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ นึ่งปลาฮ้อนๆ ข้าวเหนียว แล้วก็แจ่ว เดี๋ยวสิตำแจ่วไว้ถ้าจ้ำ ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็แบ่งให้ตา เอ้ย แบ่งให้ยายเอาไปวัดเนาะจ้ะเนาะ รอบเช้าไปวัด เอาไปวัด ทำบุญที่วัดรอบเช้าทุกวันนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย บ๊ายบาย